สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอปอค่ะ เมื่อก่อนหนูเป็นเคสฟันล่างยื่นคร่อมฟันบนค่ะ คือเมื่อก่อนอะหนูแบบเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจไม่มีความมั่นใจเลยเว้ย เคยไปกินข้าวกับเพื่อนในกลุ่ม แล้วหนูเป็นคนแบบเคี้ยวข้าวช้า แล้วเพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมเคี้ยวข้าวแบบนั้น เหมือนเคี้ยวเอื้องเคี้ยวเอื้องเลย หนูแบบเฮ้ย ความมั่นใจแบบหายไปเลยอะหายไปเลยแบบ100%แบบความมั่นใจแบบฉันแย่ว่ะ ฉันจะต้องแบบจัดฟันแล้วหนูก็เลยไปคุยกับแม่ว่าเฮ้ยหนูอยากจัดฟันนะ เพราะว่าหนูไม่มีความมั่นใจเลยอะคือตอนที่หนูแบบฟันล่างแบบข้อยื่นอะหนูเดินก้มหน้า แบบไม่กล้าสบตาใครอะแบบว่าคือเราไม่สวยอะค่ะ เราไม่สวยเราก็ไม่กล้ามองหน้าเขา แต่หลังจากที่หนูมาจัดฟันกับหมอนีก็คือหนูใช้เวลาในการจัด 2 ปีครึ่ง แล้วหลังจากที่หนูจัดฟันเสร็จแล้วอะมันเป็นอะไรที่ดีมาก ดีมากของหนูนี่คือแบบว่า เวลาหนูลงรูปในเฟซเพื่อนจะทักมาถามตลอด เพื่อนทักมาเยอะมากว่าหนูไปทำอะไรมาทำไมหน้าหนูดูเรียวขึ้น สวยขึ้น ดูดีขึ้นอะทำไมดูดีขึ้นขนาดนี้อะไปทำอะไรมา หนูบอกว่าเฮ้ยหนูแค่แบบจัดฟันอย่างเดียวเขาแบบเฮ้ยเขาไม่เชื่อหรอกเหมือนหนูไปศัลยกรรมมาเลยคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากคือตอนนี้หนูเชิดหนูเดินเชิดเลยเพราะว่าหนูสวยสวย หนูมั่นใจมากขึ้นหนูสวยขึ้นเยอะมากหนูเดินแบบเดินมองหน้าคนแล้วหนูไม่เดินก้มหน้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็เนี่ยสีผมสีชมพูเนี้ยค่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นคนแบบที่ก็คือเราไม่สวยอ่ะเราไม่สวยเราก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ คือแต่ว่าหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วอ่ะ มันดีขึ้นมากๆจริงๆอ่ะหน้าตาเราอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองบ้าง เราต้องแบบว่าเราต้องแบบจุดประกายอ่ะก่อนหนูไม่เคยเปลี่ยนสีผมเลย เพราะว่าหนูคิดว่าเปลี่ยนไปหรือแบบยังไงหน้าเราก็ไม่ให้อ่ะหน้าเราไม่สวยเปลี่ยนสีผมมันก็จะแบบไม่สวยกว่าเดิมอีกอ่ะแต่ตอนนี้หนูสวยแล้วหนูแบบมีความมั่นใจแล้วหนูจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีนู่นสีนั่นนะก็เปลี่ยนได้ เพราะว่าแบบ ค่ะมันดีมากจริงๆค่ะหลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วอ่ะ